คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโร่นะคะวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะของชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษนั่นเองนะคะ สำหรับใครที่อยากจะดูแบบรายปีรายครึ่งปีหรือเดือนอื่นๆนะหมอก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วทั้งแบบลัคนาราศีแล้วก็แบบวันเดือนวันเกิดนะวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารนะคะมีทำไว้เรียบร้อยแล้วก็ดูใน channel Aum Tharinee ได้เลยนะเริ่มต้นวันนี้กันเลยดีกว่านะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ของชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มต้นกันเลยใบแรกนะดูจากพลังงานโอ้โหความรักมาโดดเด่นมากนะเหมือนกับว่าในเดือนกุมภาพันธ์นะเดือนแห่งความรักความรักก็มาเลยนะคนลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษดูเหมือนจะมีความรักดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรักแบบ หนุ่มสาวนะรักแบบเพื่อนรักแบบคนรักรักแบบเพื่อนร่วมงานนะดีมากๆในช่วงเวลานี้มีแต่คนรักคนชื่นคนชอบคนชมคนนิยมชมชอบในตัวคุณนะคะในเรื่องของสุขภาพระวังเรื่องของการปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะระบบ เขาเรียกว่าข้อขาข้อเข่าข้อเท้าข้อไม้ข้อมือมือซ้นมือล็อกนิ้วล็อกระวังเรื่องของการติดต่อสัมผัสกับคนหมู่มากนะคะเพราะเหมือนกับว่าต้องติดต่อสื่อสารเจรจากับคนหมู่มากอยู่เหมือนกันนะในเรื่องของการเงินกันบ้างโอ้การเงินต้องบอกว่าบริหารจัดการดีๆมีโอกาสที่จะมีทรัพย์มีสินมีเงินมีทองอยู่นะ มันอาจจะ เหมือนอาจจะมีอะไรบางอย่างติดขัดบ้างแต่ว่าเมื่อบริหารจัดการดีๆเรื่องของการเงินค่อนข้างดีทีเดียวนะในเรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องนะคนรอบข้างอาจจะมีอะไรให้คุณต้องช่วยคิดช่วยตัดสินใจเยอะอยู่เหมือนกันหรือเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมาขอความช่วยเหลือคุณก็เป็นไปได้แล้วคุณก็ต้องช่วยเหลือต้องคิดหาหนทางอะไรต่างๆให้เขาซึ่งมีโอกาสที่จะผ่านพ้นไปได้ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะ คือเขาพึ่งเราดีกว่าเราไปพึ่งเขานะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเรามีกำลังมีแรงที่สามารถที่จะช่วยเหลือ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงได้ก็แสดงว่าเราอยู่ในจุดที่ดีกว่าใครใครเนาะทีนี้ในส่วนของ บ้านที่ดินทรัพย์สินนะความมั่นคงดูจากพลังงานเหมือนกับว่าคุณกำลังก่อร่างสร้างตัวเนาะกำลังพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองและมีโอกาสที่จะทำได้ด้วยคุณจะสามารถสร้างความมั่นคงสร้างหลักสร้างฐานสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้บ้านที่ดินทรัพย์สินอะไรต่างๆหวังได้ก็มีโอกาสที่จะได้นะจ๊ะต่อมาค่ะลูกหลานบริวารลูกน้องคนรักโอ้โหดูจากพลังงานต้องบอกว่า ลูกหลานบริวารลูกน้องนะ อยู่ในโอวาทอะนะอยู่ในโอวาทแล้วช่วยเหลือนะเป็นหลักเป็นฐานเป็นที่พึ่งพิงให้กับคุณได้ในเรื่องของความรักใครที่รอคนเก่าๆอยู่มีเกณฑ์ว่าคนเก่าๆใครเก่าๆจะกลับมาหรือบางครั้งบางทีมีโอกาสที่จะมีความรักต่างวัยเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะต่อมาค่ะปัญหาอุปสรรคมีไหมปัญหาอุปสรรคอาจจะเป็นเรื่องเงินเนาะอย่างที่บอกไปว่ามันมีติดขัดอะไรบางอย่างนะมันอาจจะทำให้คุณคิดมากคิดเยอะคิดหนักแต่จริงๆแล้วเนี่ย อาจจะมาจากการที่ต้องช่วยเหลือคนอื่นด้วยแหละมันก็เลยเป็นปัญหาอุปสรรคแต่ข้อดีก็คือยิ่งคุณมีปัญหาอุปสรรคมากยิ่งทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จมากเช่นเดียวกันนะถึงแม้ว่าจะมีคนต้องขอความช่วยเหลือคุณเยอะแต่คุณก็จะยิ่งหาเงินหาทองได้มากขึ้นนะเพราะความพยายามความตั้งใจและความมุมานะของคุณนั่นเองนะคะต่อมานะในเรื่องของความรักชัดๆอีกทีหนึ่งนะอย่างที่บอกไปถ้าโสดอยู่มีคนเข้ามาแน่นอนอาจจะเป็นคนต่างวัยคนเก่าๆเป็นไปได้เช่นเดียวกันส่วนสถานะถ้าสถานะไม่ชัดเจนมีโอกาสว่ามันจะชัดเจนนะคะหรือไม่ก็อาจจะเป็นคนเก่าๆใครเก่าๆคน ต่างวัยอาจจะหวนคืนกลับมาแล้วทำให้ความรักของคุณมันมีความชัดเจนมากขึ้นส่วนคนที่โสดอยู่คนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วใครหวังลูกมีหวังมีเกณฑ์ได้ลูกใครงอนกันอยู่มีโอกาสกลับมาใครที่ หวังแต่งงานเนาะแต่งงานแต่งการก็มีโอกาสเหมือนกันนะอาจจะเป็นช่วงเวลาของการสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินเก็บทองแค่นั้นเองนะต่อมาปัญหาอุปสรรคหรือสิ่งที่ต้องระมัดระวังช่วงเวลานี้อาจจะเป็นเรื่องเสน่ห์นะ เสน่ห์เพราะอะไรเพราะว่าช่วงเวลานี้คนที่ลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์เสน่ห์มาออร่าเกิดอย่างที่บอกไปใบแรกมาก็มีคนรักคนชื่นคนชอบคนชมเยอะแยะมากมายบางครั้งบางทีสิ่งที่ต้องระวังคือคนโสดอาจจะต้องระวังว่าคนที่เข้ามาอาจจะมีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วมีใครอยู่แล้วสแกนดีๆดูดีๆนะจ๊ะส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนก็เช่นเดียวกันนะคนที่คุยอยู่อาจจะมีใครอยู่แล้วก็ได้เช็คดูดีๆให้ละเอียดนิดนึงส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วต้องบอกว่าช่วงเวลานี้ตัวคุณและตัวคู่อาจจะมีเสน่ห์มากๆในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นเติมความหวานให้กันเยอะๆแล้วความรักความสัมพันธ์มันจะแน่นแฟ้นมั่นคงมากขึ้นนะคะต่อมาความสำเร็จของคุณเป็นอย่างไรความสำเร็จดูจากพลังงานต้องบอกว่า อาจจะมีปัญหาอุปสรรคมาบ้างนะในเรื่องของชีวิตนะคะแต่ต้องบอกว่ามันจะค่อยๆคลี่คลายไปทีละเปลาะทีละเปลาะมีโอกาสมีอำนาจมีบุญบารมีมีวาสนาดีนะจะพูดจาอะไรก็มีคนเชื่อถือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจคุณจะฉลาดนะแล้วก็มีเขาเรียกว่าสมองเศรษฐีนะคะทำให้คุณสามารถทำธุรกิจได้อย่างดีและจะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะด้วยนะทำให้คุณสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ได้ดีนะคะวาจาดีนะคะใครพูดอะไรก็เป็นที่เชื่อถือนะคะต่อมาค่ะเรื่องของการงานกันบ้างชัดๆเลยการงานอย่างที่บอกไปมีปัญหาอุปสรรคเนาะแต่ต้องบอกว่าจริงๆมันมีทางออกทางแก้ถ้าคุณไม่เครียดจนเกินไปหรือกังวลจนมากเกินไป ปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานแก้ได้อยู่แล้วขอให้เชื่อมั่นในตัวเองแค่นั้นเองนะต่อมาโชคลาภมีไหมมีโชคมีลาภไหมโชคลาภมีนะ หลักๆอาจจะมาจากการทำงานก่อนแต่ถามว่าโชคลาภทั่วไปมีไหมมีนะคะลาภลอยมีไหมมีแต่อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่ที่จะเยอะแยะมากมายจะมาจากการทำงานเพราะฉะนั้นลงมือทำให้เต็มที่ค่ะเมื่อคุณลงมือทำให้เต็มที่ทำงานทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีโชคลาภการงานจะมาแบบรัวๆและจะส่งผลให้การเงินดีด้วยและส่งผลให้ลาภลอยก็จะมาด้วยเช่นเดียวกันสุดท้ายอะไรที่ต้องระมัดระวัง ความสัมพันธ์นะไพ่กำลังงานสิ่งที่ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์อย่างที่บอกไปช่วงนี้นะเสน่ห์มาออร่าเกิดอาจจะมีคนมาให้ความสนใจเยอะนะเพราะฉะนั้นถ้าสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมั่นคงมันจะทำให้ความสัมพันธ์ค่อนข้างดีแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้รักษาความสัมพันธ์ที่ดีนะต้องบอกว่าจะส่งผลให้ความสัมพันธ์มันไม่โอเคได้เพราะฉะนั้นรักษาความสัมพันธ์ของตัวเองไว้ให้ดีนะ ต่อมาค่ะลูกเต๋ากันบ้างลูกเต๋าจะบอกอะไรกับคนราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์2566นะ เนี่ยเห็นไหมความรักมาจริงๆความรักมาดีมากมีโอกาสมีความรักดีๆนะทนุถนอมความรักให้ดี คิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้อะไรไม่ดีอย่าทำนะจะส่งผลดีๆกับคุณเนี่ยได้รางวัลได้เงินได้โชคได้ลาภนะความสัมพันธ์ดีนะมีดีมากๆมีแต่คนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้และจะส่งผลให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและส่งผลให้มีการเงินที่ดีด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาขาขึ้นของคุณจริงๆเพียงแต่ว่าให้ระมัดระวังตัวเองดีๆนะคิดดีพูดดีทำดีระมัดระวังตัวให้ดีนะความชีวิตจะได้ลดแล่นไปไกลนะคะ ต่อมามาดูในเรื่องของ ไพ่การ์ดฝึกสติกันบ้างมาดูกันว่าคุณจะได้อะไรเป็นแนวทางในการฝึกสติของคุณในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะมาดูกันว่าคนลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้าง คุณได้ใบนี้รู้สึกอย่างไรเมื่อได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นทั้งที่เป็นของตัวเองและเสียงโทรศัพท์ของคนอื่นลองเปลี่ยนความรู้สึกนั้นให้เป็นความรู้สึกตัวหากได้ยินเสียงโทรศัพท์เมื่อไหร่ให้มารับรู้อารมณ์และความรู้สึกของตัวเองกลับมารู้สึกตัวรู้อยู่กับลมหายใจนะเป็นการฝึกการสังเกตรับรู้กายใจทุกครั้งที่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็กลับมา รู้ตัวนะรู้สึกตัวทั่วพร้อมนะว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงนะ แล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจนะเราเป็นยังไงหายใจเข้าหายใจออกตอนนี้นะคะทุกครั้งที่ได้ยินเสียงโทรศัพท์มันก็คล้ายๆกับจริงๆแล้วเมื่อก่อนนะเขาจะเป็นใช้วิธีการ ใช้เสียงกระดิ่งเนาะอันนี้ก็เปลี่ยนวิธีเป็นการใช้เสียงโทรศัพท์ทุกครั้งที่มันดังก็กลับมารู้สึกตัวทั่วพร้อมก็เป็นการฝึกสติอีกรูปแบบหนึ่งนะคะให้คุณมีสติรู้ตัวแล้วก็มาอยู่กับปัจจุบันคุณก็จะมีการตื่นรู้อยู่ตลอดเวลาฝึกการสังเกตรับรู้กายใจเนาะอ่ะสุดท้ายค่ะ ในเรื่องของ ข้อคิดคำคมนะ หลักธรรมคำสอนที่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยากจะสื่อสารกับคุณคุณได้ใบนี้ นัดหมายกับชีวิตนะ อดีตผ่านไปแล้วอนาคตยังมาไม่ถึงทำปัจจุบันให้ดีอดีตและอนาคตของเราดีขึ้นเองอย่าใช้เวลากับอดีตกับอนาคตจนพลาดนัดหมายกับชีวิตที่นี่เวลานี้นะคะบางครั้งบางทีเราไปโฟกัสในเรื่องของอดีตไปจมอยู่กับความคิดในอดีตว่าเมื่อก่อนนั่นนี่ถ้าทำอย่างนั้นอย่างนี้น่าจะดีกว่านี้นะหรือเป็นครั้งบางทีก็ไปอนาคตเฮ้ยถ้าเกิดว่าในอนาคตเราเป็นอย่างนี้จะทำยังไงนู่นนี่นั่น เครียดมากจนเกินไป จนลืมว่าตอนนี้ เรามีปัจจุบันที่ดีมากๆเรามีลมหายใจเรามีร่างกายที่แข็งแรงเราพูดได้ชัดเจนนะตาเราเห็นชัดเจนหูเราฟังได้ชัดเจนจมูกเราให้ได้กลิ่นชัดเจนเราหายใจเข้าออกอย่างไม่ติดขัดนี่คือสุดยอดและความสุขความโชคดี ที่เกิดขึ้นที่เราควรจะขอบคุณณปัจจุบันแล้วบางครั้งบางทีเราไปอยู่ในอดีตอยู่ในอนาคตจนลืมที่จะมีความสุขกับปัจจุบันสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกครูบาอาจารย์อยากจะสื่อสารก็คือให้คุณอย่าลืมที่จะกลับมาอยู่กับปัจจุบันแล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นอย่าลืมที่จะกลับมาอยู่กับลมหายใจในปัจจุบันอย่าลืมที่จะขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันแล้วคุณจะมีความสุขได้อย่างง่ายขึ้นง่ายดายขึ้นแล้วก็ทุกข์ได้ยากขึ้นเนาะโอเคค่ะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปกับทุกๆคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย